Gul'dan versus Uther. I will fight with honor.
เงินพาลาดินนะ
Your soul shall be mine!
เราเก็บแค่ drop 3ผมว่าเราไม่น่าเก็บ drop 3ด้วยซ้ำแบบเราเพราะเรามี drop 3 6ไปเราเอา drop 3ลงแล้วอะ เพราะเราต้องหา drop 2เราจะไม่ keep drop 3เรามี drop 2เยอะกว่านี้ผมอาจจะ keep drop 3ไปนี้ไม่ได้ แต่ไม่ต้องหา drop 2ให้ได้ ยังไม่ใช่มือที่ดี จะโอเคอยู่ถ้าเราจั่วได้ drop 1คือถ้าเราจั่วพลิก drop 1มาในหน้าเราจั่วไม่ได้ turn 1มันทำให้เราแพ้ได้เพราะแบบ พอมี10 mana แบบ turn นั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่แบบ ลง Flame Imp นะ แล้วเราจั่วได้ Flame Imp นะ นั่นทำให้เราแพ้แน่นอน
Wanna blow something up? <laughs>
Wolf Rider นี่มักจะใช้เป็น3 damage เสมอเพราะฉะนั้นผมจะใช้ Wolf Rider ไปเพราะว่า turn นี้เรามี3 mana นะถ้าเราใช้ Dark Bomb turn นี้ไปเราก็ mana เหลือ
For Gnomeregan!
เป็นการที่แย่มากๆเป็น drop 3ที่แบบเกือบแย่สุดในเกมนะ
From the void
แต่แน่นอนนะถ้าเกิด เขาเล่น Paladin แล้วเขาจะมี Two Silver ซึ่ง Two Silver จะฆ่า 3-4 นี้ได้พอดี แล้วก็ดึง Doomguard ได้อย่างเดียวพอดี
Mind if I roll need?
Reporting for duty.
ไม่มีเลย
We must cleanse the Sunwell.
แท็บ เพราะว่าเราต้องเก็บ Doomguard ไว้ดึง คิริกจะ ทำให้เรา trade ไอ้นมไปกันได้ไหมนี่ แต่ว่าคิริกจะตายด้วย Loot Hoarder นั่นคิริกอาจจะไม่ใช่ play ที่ดี แต่ไม่มีทาง buff มันได้เลย นอกจากคิริก
So many possibilities.
จริงๆเราไม่ต้องตี1-4นี้ให้ตายกัน ก็ได้ด้วยซ้ำ ว่า Implosion เป็น play ดีเพราะว่าเราจะได้1-1ไว้ trade กับไอ้2-1กัน1-1หรือไม่เราอาจจะคิริกตี Dark Bomb Loot ไปเลย เพื่อที่ว่าเขาจะได้ฆ่าไอ้ Voidcaller ไม่ได้
I'm almost out of time.
จริงๆฆ่าได้ไม่ได้มันไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ ไอ้นี่ยิงออกสีได้ Hearthstone Hearthstone so much Hearthstone ไปเลยมิงลี
Dare summon me?
โว้ว <laughs> ผมว่าเราจะโชคดีมากที่แบบ
A paltry.
เราโชคดีมากที่แบบเราเจอ ฝ่ายตรงข้ามแบบนี้ คือเกมแรกเรามีสิทธิ์เจอคนที่แบบเล่นเก่งมากๆเลยก็เพิ่งเล่นเกมแรก ได้ คือถ้าเรามีศูนย์เลย คือถ้าเราพลิกเกมแรกแบบศูนย์แล้วยังไม่แพ้เลย คือถ้าเราแพ้แล้วนี่ยังโอเค เราจะเจอคนเล่นแย่กว่า แต่ถ้าเกิดเรา ได้ศูนย์ win แล้วยังไม่แพ้เลย นี่คือเราเจอคนเก่งมากๆก็ได้ หรือเจอคนอ่อนมากๆก็ได้ แล้วเราเจอคนที่ อ่อนมากๆแน่ๆ แล้วเราโชคดีมาก ไม่รู้ว่าผมอยากเพลียเราอะไรกันแน่
A glorious invention.
แบบนี้ก็ได้มั้ง คือถ้าเกิดเขาจะเคลียร์บอร์ดนี้ได้เราก็ tap ของมาเพิ่มได้ ถ้าเขาเคลียร์ไม่ได้เรามีสิทธิ์ชนะเกมเร็วๆได้ ถ้าเขา Consecrate มาเองเดี๋ยวเราจะได้C1 เป็น Fury ถ้าไม่ได้คิดด้วยลาย logic นะเราอาจจะไม่อยากลงอาคาโนเพราะว่า 3-2
Let me.
เป็นส่วนที่สำคัญกว่า 0-5 จะฆ่าไอ้นี่ยังไง ฆ่าไม่ได้ ฆ่าไม่ได้ผมอาจจะถ่วงมันไม่ได้ แล้วเราโกเฟส
A paltry.
นี่แค่ความคิดที่ดี ในหลายๆครั้งเพแบบนี้ แต่ผมรู้สึกว่า meta Arena ตัวนี้มันคือการลักไก่แล้วแบบใครลักไก่แล้ว go face ได้เยอะที่สุดมันจะได้เปรียบ และแน่นอนว่าเขาไม่มี Consecrate แน่ๆไม่งั้นเขา Consecrate มาเพราะฉะนั้นจะให้แบบเรา trade ไปแล้วเขา trade ให้มันก็แย่พอๆ
From the
นี่เป็นเหตุผลที่เราหยิบ บูกิว เมื่อผมทำแบบนี้ ได้ผมจะอยากทำนะ
We must cleanse the Sunwell.
คือถ้าแบบเราโดน Consecrate นี่เราแพ้เลยนะ แต่เฮ้ยเขาไม่มี Consecrate ก่อนหน้านี้นี่เขาก็ไม่น่ามี Consecrate turn งั้นเขาจะ top deck ได้แบบ punish punish ก็อาจจะไม่มี Consecrate เลยด้วยซ้ำก็ได้ แต่ what is that never got one
Push forward.
Gul'dan versus Uther.
I will fight with honor. Your soul shall be mine.
ใช่มันมือเยี่ยมมาก มันจะ เก็บ drop 3ไว้2ใบไหมเพราะว่าผมอยากได้ drop สองใบมากเลยจะดูจะเป็นไปไม่ได้ใน deck นี้ Dark Shrine ไม่ใช่การ์ดที่ดีเพราะว่า Cleric อาจจะเป็นการ์ดที่ ไม่ดีก็ได้ถ้าแบบเขาเป็น Paladin แล้วแบบเขามี curve ดีมา เพราะเรายังมี drop 1อยู่เพราะฉะนั้นเราควร mulligan แบบหา drop 1ด้วย แบบนี้ก็ไม่แย่นะ แบบถ้าเขาไม่ลงอะไรมา turn 1เราก็ไม่ต้องคอย3-2ออกไป แล้วก็สามารถเล่น3-2 Darkshine Concealment ระหว่าง คอยอย่างอื่นได้ซึ่งเรามี curve สูงสุดแค่5กับ6นะ งั้นถ้าจะคอยต้องคอยการ์ดลาย5หรือการ์ดลาย6นะ เจอวันนั้นไม่น่าคอยแล้วแต่คอยไปมันก็ไม่ได้ให้ tempo อะไรเยอะมากจน เรารู้สึกว่ามันคุ้ม
Reporting for duty.
An autograph?
ฝ่ายตรงข้ามไม่มี drop 2นี่จะเป็น ข่าวดีกับตลอด ทุกคนเราเจอ Paladin น่า Paladin นี่คือเขาอาจจะมี drop 2เขาไม่เล่นก็ได้ ไม่ค่อยเห็นหรอก ที่แบบไฟมี deck ดีพอให้เล่น play แบบนั้นได้ก็ต้องมีรีมูวอลแน่นมาก
Reporting for duty.
ไม่ trade ด้วย
A critic?
เมื่อผมจะ trade ไป แล้วเขาอาจจะมี Consecrate ได้ หรือไม่ก็มี Two Silver แบบงั้นเขาเอา Two Silver ฟัน ได้ Two Silver เป็นการ์ดที่น่ากลัวมาก
Your mother was a murloc!
การ์ดที่ดีเกินไปมาก อ๋อ feel bad ถ้าผมเล่น Dark Iron ไปผมจะต้อง trade นี้ไปแล้วมันตายด้วยอยู่ดีแต่เหมือนเราจะไม่มี play อื่นที่เขาท่า น่าเสียดายมากที่เราต้องเสีย drop 3แบบนี้ให้ drop 4 drop 4ที่ดีกับที่สุดแล้วแหละคือมันเป็น drop 5ที่เขาลด mana ให้เหลือ4 mana นั่นมันต้องเก่งพอสมควร แต่ถึงมันไม่มีทันเนี่ย เพราะ drop 4ได้5 4สุดท้ายไม่มีทันเนี่ยว่ายังไงเราว่าจะ trade เข้าไปอยู่ดีเขาเป็น Paladin เขา Blessing of King ได้เราแพ้
Reporting for duty.
ด้วยเหตุผลเดียวกันผมอาจจะอยาก pop Divine Shield ทิ้งเลย เพราะว่า
From the void I
ถ้าเขา Blessing of King ได้เราแพ้ แบบ Blessing of King ตัวมี Divine Shield นี่เป็นอะไรที่ดี ไม่เหมือนเกมที่เราจะสามารถ pressure เขาจนแบบเราปิดเกมได้งั้นผมอาจจะอยาก trade ไป
Done.
ไม่ก็ face แบบการ face มีประโยชน์มากถ้าเขาไม่มีการ heal ถ้าเขามีการ heal ที่แบบ heal แล้วทำอย่างอื่นด้วยเนี่ย face จะเป็น play ที่แย่เพราะว่า เขาจะใช้การ์ดพวกนั้นเนี่ยแบบ Lay on Hands อะไรแบบเนี้ยใส่หน้าตัวเองเพื่อจั่วอยู่แล้วโดยที่แบบไม่ต้องได้ heal ก็ได้ถ้าเราตีเข้าไปเขาก็ได้ heal ด้วย
Do you like to play with fire?
ไม Pyromancer แปลกมากเลยเพราะว่าถ้าเขามี ที่เขาไม่เอา Silver Hand แบบตี minion แล้วตีหน้า โอ้เขามี combo clear board combo นี้นี่เป็นอะไรที่ดีมากเลย ใน Arena แบบผมจะไม่เอามาใช้แบบนี้แน่นอน
Reporting for duty.
ใช้แบบนี้นี่อ่อนไปมาก แล้ว combo นี้ทำให้เราชนะเกมได้เลย <laughs> แบบ พลิกบอร์ดได้ ให้เขาไล่การมีเยอะระหว่างว่าจะปิดเกมได้ที่เราทำเกมก่อน แล้วก็เซอร์ไพรส์ ด้วย Wild Pyromancer Quality และการ์ดนำแบบ นำประมาณเมตรหนึ่ง Rock Keeper ฮะ แล้ว PO ได้ Shadow Bolt ได้ ว่าจะเป็น Shadow Bolt หรือไม่ก็ Wolf Rider เออเป็น Wolf Rider ดีสุดเพราะเราพลิกมาดีล3อยู่แล้ว ว่าเท2นี้เข้าไป เหลือ5 1ไว้ ลงในนี่มาไม่ให้เขา1 1มาเท5 1เราได้
Let me think. To Northrend!
Agent Commander คนตะกี้มี Agent Commander
Reporting for duty.
เบื่อ Agent Commander การที่โหดมาก เกมนี้เราจะเสียเปรียบ รู้สึกว่าเราเสียเปรียบแล้วนะ ผมไม่ได้อยาก go face และไม่สนใจอะไรเลย ระหว่างว่าเราจะปิดเกมได้ด้วย Raging Worgen แล้วก็ PO แล้วแบบ เรา Raging Worgen แล้ว PO ยัดแล้ว Shadow Bolt ยิง Worgen แล้วเรา go face ไปแล้วหวังว่าเขาจะไม่เคลียร์ Worgen คือถ้าเราไม่ face ไปมันไม่มี play ที่ผมรู้สึกดีอยู่ดีแล้วถ้าเขาได้ Consecrate มาเราอาจจะแพ้ ซึ่งถ้าเรา trade ไปซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรา trade ท่าไหนเอา3-2ตีแล้ว Shadow Bolt ตี คือเรา trade การ์ดไล่ คือเรา trade การ์ด2ใบให้ Commander ใบเดียวอย่างเงี้ย แล้วเราลง Worgen ไปแล้วหวังว่าเราจะแบบ PO Worgen และ deal damage ใส่มันได้ ซึ่งเราไม่น่าทำได้เพราะเราใช้การ deal damage ออกไปหมดแล้ว แบบนี้ถือว่าแย่อยู่เรามีแค่7 damage Are you serious?
Reporting for duty. I must move quickly.
ล้อเล่นหรือเปล่า ว่าผมต้อง Shadow Bolt นี่อย่างเดียวนะผมเล่นนี่เดียว ถ้าจะแย่ขนาดนี้ คือถ้าเกิดเขา face มา แล้วเขาไม่เคลียร์10-10มาเพราะว่ามัน feel bad เนี่ย เราจะชนะเกมได้ ด้วย PO แล้วก็ Shadow Bolt แล้วถ้าเขาเคลียร์3-2แล้ว go face อะไรแบบนี้เพราะกล่าว1-4กัน10-10เรามี lethal อยู่นะถ้าแบบนั้น จริงๆอีก play ที่น่าสนใจคือ Shadow Bolt นี่แล้วเอาไอ้นี่ face ไปเลย เอา Arrowsmith face แต่แบบนั้นเราจะไม่มีทาง lethal ได้อยู่ดีนะ เราขาดสี
Summoning portal open.
Face อย่าเท10-10 face ไป face เออนั่นแหละโลภเข้าไว้ เท3-2ทิ้งด้วย มันจะไม่ make sense ถ้าเขาไม่เท3-2ทิ้ง มันเขาจะตายด้วยหลายอย่างมากถ้าเท3-2ทิ้งเพย์ face เขายัง make sense
I must move quickly.
ถ้าเขาเท3-2ได้3-6นี่ก็ไม่ make sense อยู่ดีเพราะว่าแบบยังไงเราก็ ถ้าเรามี3 damage ที่ไม่ใช่ปั๊มเนี่ย เราก็สามารถดีลใส่ไอ้นี่ได้อยู่ดีส่วนมาก3 damage เนี่ยมันจะไม่ใช่ปั๊มอยู่นะ เพราะปั๊มที่เป็นปั๊มที่ Warlock ใช้ได้มันเป็นปั๊ม2 คือถ้าเขาเอา4-2 trade 3-2มันยังดูดีอยู่นี่แต่เขาจะแพ้อยู่ดี เพราะว่าเราลงบูกิวแบบ ลงดูบูกิวไปค่า3-6ได้บูกิวชาโดว์โป6ได้ไหม
Gul'dan versus Valeera.
โลงมันจะปรับ
Watch your
หรือปรับ Arena ยังไงก็เห็นแค่พาดินกับโลงนะ
Your soul shall be mine!
เนี่ย drop 3ที่เราอยากได้ แต่ผมว่าเราจะคีบอยู่ดิ ดูมี1 2 3เป็น1 2 3ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
You are not the boss of me.
แต่1เราอยากได้เฟรมอิมมากกว่า2เราก็อยากได้ตัวที่มัน3-2มากกว่า แต่ถ้าเขามือแย่แบบเขาไม่มี curve เลยนี่1 2 3แค่นี้ก็สามารถทำให้เราชนะเกมได้
Shields up!
ชิลซับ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 แล้วก็จะ trade แล้วก็จะ trade แล้วก็ heal ให้ซันฟูรี่ กลายเป็นว่าซันฟูรี่นี่เป็นอะไรที่ดีมาก เอ้ยกลายเป็นว่า เก็บเอิร์ธลิงไว้ตั้งแต่ turn 3นี่เป็นเคที่ดี เราจะจั่วได้ drop 4ไหม
I got
ก็กลายเป็นว่าเราต้อง ไล่3-3ด้วย4มานะ แต่มันยังดีกว่าที่เราจะ tap แล้วก็ไม่ไล่เลยเนี่ย มันทำให้ Hearthstone เป็นเกมดวงมากเพราะแบบนี้แหละ ถ้าเรา ต้องลง drop 3ตอน turn 2เอ้ยลง drop 3ตอน turn 4เราลง drop 3ตอน turn 2ไม่ได้ เรา trade ฮอกไปเขาได้อาวุธแล้วแต่ถ้าเขาจะติดอาวุธมาแล้ว ฟาดเอ ฟาเซียนี่ก็เอาเลย ถ้าเขาติดฟอกฟาดฟาเซียเราฟาดสวนลง99ได้ ปิดเกมด้วย
Need something unusual?
Wolf Rider power นี่มันทำอะไรได้ การที่ขโมยไฟจะ โอเค
For Blackwing!
Fist Fighter นั่นเอง Fist Fighter ดีพอสำหรับ drop 5 เราสามารถ lethal เหมือนเราโชคดีได้ แบบ lethal ให้เขาซ้อน
For the spire!
แบบโอ้โหถ้าอีกฝ่ายไม่ได้แบบเพราะมันมี spare part อันเดียวมันที่ทำให้ชนะเกมได้ ที่ไม่ต้องใช้การ์ดเราเอง นี่เป็นเกมที่ดีมากเลยเพราะว่าเราจั่วได้ curve ดี curve dream 1 2 3 4ส่วนมากถ้าเราจั่วได้ curve นั้นเราควรจะชนะ
Gul'dan versus Thrall.
ทรอ
For Doomhammer, your soul shall be mine!
ไม่ใช่ drop สองให้เราจะ keep อะ เราได้เริ่มก่อนอาจจะดีพอก็ได้ แต่แบบว่าเราควรจะเอาไอ้ drop สามใบนี้ลงไปด้วยเลยเราจะได้แบบได้ drop หนึ่งไม่ก็ drop สองมาลง แบบถ้าเราต้องใช้ drop ถ้าเราต้องลง drop สองแบบที่เป็น drop สองคือมีบูบอลไป
Behold, the legions I command.
มันไม่สามารถ
I'll get right on.
ยัด legend ซ้ำได้ ว่า legendary ที่แย่เยอะกว่า legendary ที่ดี แต่คือมันยัด5ใบ ถ้ามันยัดใบแย่สัก4ใบไม่ต้องยัดใบดีอย่างน้อยใบหนึ่งเลยว่า แบบ มันอยู่ที่ว่ามันยัดใบดีไปต้น deck หรือท้าย deck เพราะว่าแบบ Arena รู้ผลกันไวมากแค่ประมาณ 5-6 turn แทบจะดูว่า ใครน่าจะชนะใครน่าจะแพ้
I hope you like my invention.
ผมจะเสี่ยงเล่นบูกิวใน turn นี้นะ แล้วซูบอทจะได้ buff บูกิว ไม่ค่อยจำเป็น น้องเมียกลัวไอ้ portal ใบใหม่อยู่ไอ้ใบกวาดหนึ่ง แต่ถ้าเราโดนใบนี้เราแพ้เลย ถ้าเราเล่นเพนั้นก็ไม่ถึงแพ้หรอก แย่ใช่ หวังว่ามันจะไม่ฆ่าสองตัวนี้ แบบนั้นนี่จะแย่ที่สุด โอ้ทั้งชินแล้วกับอะไรที่แบบ เป็นแย่ที่สุด แบบมันแย่ที่สุดเสมอ ซึ่งแน่นอนว่าเขาจะสามารถโทเทมก่อน ได้ Wrath of Air Totem แล้วก็ใช้ไอ้ Fork Lightning แบบ ที่แบบ
I suppose.
ต่อให้โดน ซูบอทมาซูบอทก็จะตายด้วย แต่ ให้
We must cleanse the sunlight.
ถ้าเล่น Hearthstone แล้วเราพลาดเนี่ยเรามักจะไม่เคยแบบโดน punish คือแบบถ้าเราเล่นพลาดแบบเนี้ย แล้ว Fork Lightning ยังไม่มีทางฮิต 3-3 มาเด็ดขาด Hearthstone เป็นเกมใจดี RNG ใจดี ครับป่ะ Whoa, that's something.
From the void I
Push forward.
น่าผมจะเริ่ม go face ดูเหมือนเขาจะไม่มี AOE นะ อย่างน้อยใบที่เขาจั่วมาจนถึงตอนนี้ก็ไม่น่ามี AOE อยู่ในนั้น ไม่ถ้ามันเป็น AOE มันก็ไม่ได้ต่อกันเลยเลย จริงผมจะบ่น RNG มากก็ไม่ได้นะจั่วได้ Void Caller กับ Doomguard พร้อมกัน 3 เกมแล้ว ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ
What does the future hold?
What does the future hold? เรารีเต้าได้ไหมเนี่ย นับเลข นับเลข ไม่น่าได้ปะผมว่าเราขาด2 damage ทำไมผมไม่ tap ก่อนแค่ trade
You call that a weapon?
Hashtag Pro Hearthstone Player ไม่น่าแพ้ เพราะว่า lethal turn หน้าแน่ๆแล้ว โอ้โลได้ spell ด้วย แล้วเขา top deck เวทหรือเปล่า โอ้ no มันตีอีกทีไม่ได้มันตายก่อน แล้วต้อง Windfury ตีหน้าหนึ่งที แล้วตีอะไรสักอย่างหนึ่งทีถึงจะได้ใช้ Windfury Too bad
You win this one.
So sad. เขาจะไม่ pick Windfury อีกเลย